ใครจะไปรู้ว่ามีร้านอาหารจีนอยู่ซอยแจ่มจันทร์ไทเหอซวนเขาเปิดมาแล้ว
ร้าน
13 ปีนะเธอแล้วร้านนี้ต้องจองมาก่อนนะ
แล้ว
ไม่งั้นจะไม่มีโต๊ะนะจ๊ะเป็นร้านอาหารจีนสไตล์กวางตุ้ง
เป็น
เน้นเป็นบุฟเฟ่ต์ติ่มซำแต่ว่าถ้าใครอยากกิน à la carte ก็มีนะ แล้วดูอาหารเขาแต่ละอย่างคือเขาจัดเต็มใช้วัตถุดิบดีเวอร์ราคาเน็ตแล้วอยู่ที่
รา
682 บาท หมูเส้นปักกิ่งโครงหมูนึ่งบ๊วยห่อปูอัดนึ่งซีอิ๊วซาลาเปาคือมีทุกไส้ชิ้นกุ้งนึ่งมะนาวขนมจีบกุ้งคือกุ้งเน้นๆนะแกเก่ากุ้งคือลูกเล็กกว่าลูกเปตองนิดเดียวอะและนี่คือหน้าเจ้าของร้านเขาเป็นเชฟเองทำเองกับมือใดๆคือตอนรอสามีถ่ายรายการไปหิวไปท้องร้องแบบจอกจอกจอกรู้สึกทรมานแท้เมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่จะถึงตาเรากินอ่ะมาแล้วเริ่มจากไก่แช่เหล้าคือนุ่มแบบละมุนลิ้นสุดๆถั่วแขกหมูสับกาหน้าฉ่ายอันนี้คือของโปรดหรือจะหมูแดงบาร์บีคิวก็เลิศของทอดก็คือกรอบไม่ไหว sorry ด้วยนะจำชื่อไม่ได้จริงๆซาลาเปาไส้หมูแดงเอ้ยหรือจะไส้ครีมก็โอ้โหส่วนไส้ไข่เค็มก็ทะลักไปเลยจ้ะบ่นว่าอ้วนว่าอ้วนเนี่ยจะผอมกี่โมงวะแล้วคือที่ชอบที่สุดที่กินบ่อยที่สุดในติ่มซำก็คือซี่โครงหมูนึ่งบ๊วยนี่แหละจ้ะตามด้วยขาไก่นึ่งเต้าซี่โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอไหนจะปลานึ่งซีอิ๊วกุ้งแม่น้ำนึ่งมะนาวอีกโอ้โหอิ่มว่ะ
ซี่ ปลา ซา ลูก ขน ฮะ มือ ดู รู้ คือ หรือ ของ ซอ ซา หรือ ส่วน ซี่ ยัง
ยังมีส่วนจานนี้สั่งเพิ่มจ้าเนื้อผัดพริกไทยดำ
อีก